หลังจากที่ทำโซจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ทุกคนสามารถดูดซับพลังเพิ่มความแข็งแกร่งของพวกเขาได้แล้วก็ยังฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาเป็นปกติจากการต่อสู้นี้ได้อีกด้วยในตอนนี้ทุกคนก็ดีใจมากๆในการที่พวกเขามุ่งเดินทางเข้ามาที่ดินแดนอสูรสวรรค์แห่งนี้ไม่ได้เสียเปล่าไปเลยแม้แต่น้อยนะครับการที่พวกเขานั้นจะต้องรีบมุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขานั้นเสียเวลาไปเหมือนกันแต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังมุ่งเดินทางออกไปยังสถานที่แห่งนี้ทุกคนก็ต่างพากันนึกเสียใจเพราะเนื่องด้วยที่ในด้านความแข็งแกร่งพรสวรรค์ของพระเอกเป็นคนที่หายากมากๆเพียงแค่อายุไม่เกิน20 ปีเท่านั้นความแข็งแกร่งก็มาถึงระดับนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีนายน้อยจินเฉินผู้นั้นเกรงว่าพวกเขาทุกคนคงไม่สามารถมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ได้แน่นอนทุกคนก็ต่างพากันไว้อาลัยพระเอกรอเลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วยากที่จะสามารถรับมือกับปีศาจมาโลหิตตนนั้นได้แต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิดแล้วล่ะสิครับในจังหวะที่พวกเขากำลังมุ่งเดินทางออกไปพระเอกก็มาถึงยังสถานที่แห่งนี้พอดีนะครับมาครบทั้ง32ประการรวมถึงผู้ติดตามของเขาอีกด้วยในตอนนี้ทุกคนก็ต่างกันทึ่งมากๆนะครับแต่ก็ดีใจมากๆเหมือนกันที่พระเอกยังสามารถมีชีวิตรอดออกมาได้พวกเขาก็ถึงกับถามพระเอกเลยว่าท่านไปอยู่ที่ไหนมาและก็เกิดอะไรขึ้นไปก่อนหน้านี้ซึ่งพระเอกก็ได้บอกกับทุกคนไปเหมือนกันก่อนหน้านี้เขาได้ไปเจอกับดินแดนต้องห้ามในจังหวะที่ได้ต่อสู้กับปีศาจมาโลหิตถึงแม้ว่าจะสามารถกำจัดกำลาปีศาจมาโลหิตได้เขานั้นก็ยังสามารถปลดปล่อยจิตวิญญาณผู้แข็งแกร่งแกร่งกล้ามากมายในสมัยอดีตให้เป็นอิสระอีกด้วยในตอนนี้ทุกคนก็ถึงกับรู้สึกทึ่งมากๆนะครับผมในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกไม่คิดเลยว่าจะสามารถจัดการกำลาปีศาจมาโลหิตได้ในตอนนี้ก็รู้สึกแบบว่าหายห่วงแล้วนะครับเหล่าทัพโสจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่จึงได้ขอตัวลาออกจากพระเอกไปแต่มันก็ยังมีเหล่ากลุ่มจากอาณาจักรต้าหวังและก็อาณาจักรตาลีจะเป็นศิษย์จากอาณาจักรทั้งสองนะครับก่อนหน้านี้หัวหน้าของพวกเขาถูกพระเอกฆ่าตายไปหมดแล้วในตอนนี้เหล่าทัพโสจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ก็เลยปล่อยให้พระเอกเป็นคนจัดการเศษซากที่เหลือของอาณาจักรต้าหวังและก็ตาลีซึ่งพระเอกก็ได้เดินไปด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมมากๆนะครับได้ยื่นข้อเสนอให้แก่พวกนี้ไปถ้าเกิดว่าเจ้ายอมจำนนต่อข้าและก็เป็นคนรับใช้ข้าข้าก็จะไว้ชีวิตเจ้าช่วยให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นไปมากกว่านี้แต่ถ้าเกิดว่าเจ้านั้นไม่ยอมข้าจะเป็นคนจัดการเจ้าด้วยมือของข้าเองถึงแม้พวกเขาจะมีความแค้นกับพระเอกมากที่จัดการราชาของพวกเขาไปและก็ยังบอกให้พวกเขาเป็นข้ารับใช้อีกด้วยนะครับแต่เนื่องด้วยที่ในออร่าพลังความแข็งแกร่งของพระเอกที่ปลดปล่อยออกมาพวกเขาไม่สามารถเอาชนะได้แน่ถ้าเกิดว่าต่อสู้ต่อกรก็คงจะต้องตายไปอยู่แล้วนะครับในตอนนี้ก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นใดยอมรับยอมจำนนกลายเป็นผู้รับใช้ของพระเอกในที่สุดนะครับพระเอกเลยได้นำเอาตราประทับวิญญาณของเขาส่งมอบให้กับทั้ง4คนไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าคิดตุกติกคิดทรยศก็จะถูกตราประทับวิญญาณนี้ระเบิดตัวตายไปเหมือนกันนะครับแต่เนื่องด้วยที่อาณาจักรต้าหวังและก็ตาลีหัวหน้าของพวกเขาราชาของพวกเขาก็ถูกพระเอกกำจัดไปหมดแล้วพระเอกจึงไหว้วานให้ราชาฝ่ามือโลหิตได้ทำการจัดการทั้งสองอาณาจักรทีแทนรวบรวมทั้งสองอาณาจักรให้เป็นหนึ่งเดียวกันและก็ให้ราชาฝ่ามือโลหิตนั้นคนที่คอยจัดการดูแลทั้งสองอาณาจักรนี้ต่อไป ราชาฝ่ามือโลหิตได้ยินคำพูดของพระเอกแล้ว ตัวเขานั้นถึงจะคิดว่าตัวเองไม่เหมาะสมในการเป็นราชา แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับในคำพูดของพระเอกอยู่ดีนะครับและหลังจากที่พวกเขาได้ตกลงพูดคุยกันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้มุ่งเดินทางออกมาจากที่นี่เหมือนกัน ตามหาเหล่าศิษย์สาวกจากอาณาจักรต้าหวังคนอื่นๆต่อนะครับและหลังจากที่พวกเขามุ่งเดินทางมาระยะเวลาไม่นาน ก็มาถึงจนได้มาเจอกับเหล่าองค์หญิงองค์ชายของอาณาจักรต้าหวัง ที่พวกเขาก็สามารถดูดซับพลังเพิ่มความแข็งแกร่งบางคนก็มาอยู่ในจุดสูงสุดของระดับนักปราชญ์นะครับแต่บางคนก็มีความแข็งแกร่งเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับกษัตริย์แล้วเหมือนกัน ในตอนนี้พวกเขาก็รอที่จะให้พระเอกมาถึงนะครับสุดท้ายพระเอกก็มาจนได้ แถมเมื่อตัวองค์หญิงเฉียนได้มาเจอกับพระเอกแล้ว ตัวเธอก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมก้าวข้ามก้าวหน้าเหล่าองค์หญิงอื่นๆไปพุ่งเข้าไปกอดพระเอกก่อนเพื่อนเลยนะครับซึ่งพระเอกที่ได้เห็นทุกคน ตัวเขานั้นก็ดีใจเหมือนกันนะครับที่ทุกคนก็ไม่ได้เป็นอะไร และก็ยังมีความแข็งแกร่งขึ้นมาได้อีกด้วย ในตอนนี้ทุกคนก็ต้องรีบมุ่งเดินทางออกไปจากที่นี่เหมือนกัน เพราะเนื่องด้วยอีกระยะเวลาไม่นาน ดินแดนอาณาจักรอสูรสวรรค์แห่งนี้ มันก็กำลังที่จะปิดลงแล้วเหมือนกันนะครับแถมก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของด้านนอก มันก็มีเหล่าคนมากมายของอาณาจักรต่างๆ พวกเขามุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้ เพื่อรอรับชมว่าใครกันที่จะสามารถหนีรอดออกมาจากดินแดนลับอสูรสวรรค์แห่งนั้นได้ เพราะในทุกๆ ครั้งที่ดินแดนลับอสูรสวรรค์เปิดขึ้น คนที่เข้าไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ อาณาจักรต่างๆ ก็จะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของคนคนนั้นได้ ก็จะทำให้อิทธิพลของราชาที่แข็งแกร่งที่สุด สามารถควบคุมทุกอาณาจักรของโลกใบนี้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งคนที่คอยตั้งตารอคอยที่จะให้พระเอกออกมา มันก็จะมีเพียงแค่คนเดียวนะครับ ก็จะเป็นเจ้าของสวนราชายานะครับผม ตัวเธอก็มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้ว เมื่อได้รับข่าวว่าดินแดนลับอสูรสวรรค์มันกำลังปิดตัวลง ก็จะรอให้พระเอกนั้นออกมานะครับผม และระยะเวลาผ่านไปไม่นานเท่านั้น ในตอนนี้เหล่าองค์หญิงองค์ชายจากอาณาจักรต่างๆ พวกเขาก็มุ่งเดินทางออกมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่ได้ปิดตัวลงอย่าง 100%มันก็ยังมีพลังโรบาเลีย ที่คอยป้องกันบริเวณรอบๆนี้ไว้อีกด้วย บุคคลภายนอกไม่สามารถเข้าไปได้ บุคคลภายในก็ไม่สามารถออกมาได้เหมือนกันนะครับ ในตอนนี้พอเหล่าองค์ชายจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรต้าโจ ตาลี รวมถึงต้าหวัง ทั้ง 3 คนที่มีความแค้นกับพระเอกอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ถูกพระเอกขโมยของไปมากมายนะครับ แถมก็ยังถูกพระเอกเล่นงานไปอีกด้วย พวกเขาที่เพิ่มความแข็งแกร่งมาอยู่ในระดับกษัตริย์แล้วในตอนนี้ก็มีความมั่นใจมากๆ ว่าจะสามารถจัดการกับพระเอกได้ แต่เนื่องด้วยที่พระเอกนั้นยังไม่ได้ออกมาจากดินแดนลับอสูรสวรรค์เขานั้นจึงมุ่งเป้าหมายไปหาองค์หญิงองค์ชายจากอาณาจักรต้าเว่ยแทน เพื่อทำการจัดการทุกคนที่อยู่ในอาณาจักรต้าเว่ยทิ้งให้หมดเลยนะครับ ในตอนนี้ก็พุ่งเข้าไปเพื่อทำการโจมตีเลยนะครับ แต่ก็ยังมีที่มีองค์ชายทั้งสอง ก็จะเป็นผู้ติดตามของพระเอกคนใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นศัตรูกับพระเอกแล้ว พอได้เห็นความสามารถความแข็งแกร่งและก็พระเอกช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ ในตอนนี้ก็ยอมจำนนต่อพระเอกแต่โดยดี ทั้งสองมีความแข็งแกร่งมาอยู่ในระดับกษัตริย์ จึงสามารถป้องกันการโจมตีขององค์ชายทั้ง 3 จาก7ราชวงศ์ใหญ่ได้ ในตอนนี้องค์ชายทั้ง 3 ก็ไม่คิดเกรงกลัวอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครคิดกล้าขัดขวางเขา เขาก็จะทำการโจมตีจัดการฆ่าทิ้งให้หมดเหมือนกัน ในตอนนี้ก็ได้พุ่งเข้าไปเพื่อโจมตีเหล่าองค์หญิงองค์ชายจากอาณาจักรต้าเว่ยเลยนะครับแต่ทว่าการโจมตีของพวกเขาก็ยังไม่ได้เข้าปะทะกันเลย ในตอนนี้มันก็จะมีท่านโสจากเจ็ดราชวงศ์ใหญ่คนหนึ่งเขานั้นก็จะมีนามว่าโสตู้เทียนหวางก็ได้มาหยุดองค์ชายทั้ง3เอาไว้ และก็ได้พูดบอกกับองค์ชายทั้ง3ไปว่า ถ้าเกิดเจ้าคิดเล่นงานเหล่าศิษย์สาวกจากอาณาจักรตาเว่ยพวกเจ้าน่ะจะไม่มีชีวิตรอดออกมาจากที่นี่ได้แม้แต่คนเดียว ก่อนที่ท่านโสตู้เทียนหวางจะได้หันไปขอโทษเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น อาจจะเป็นความเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆนะครับผม แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าตอนหน้าจะเป็นยังไง ในตอนนี้ก็จบไปก่อนนะครับสำหรับ EP ที่ 373 นะครับผมโอเคนะครับสำหรับ EP หน้าคลิปหน้า ตอนล่าสุดมาจะรีบมาต่อให้ทุกคนได้ดูเลยละกันนะครับผมกำลังเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะครับนายน้อยชินเฉิงเราแข็งแกร่งเวอร์ๆนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย